สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ เพจโยปากทะเล เอฟ ซี นะครับ เพจนี้นะครับมีแต่ความรู้นะครับผม วันนี้เราเอาล็อกเก็ตกระดาษหลวงพ่อแดงรุ่นแรกนะครับผม ออกปีศูนย์สามนะครับ มาให้ชมกัน นี่ครับ เป็นรูปถ่ายนะครับผม แล้วก็มาล้างจากฟิล์ม แล้วอัดมาเป็นรูป อันนี้เป็นรูปต้นแบบของเหรียญรุ่นแรกนะครับ เป็นรูปของเหรียญต้นแบบรุ่นแรก ออกปีสองห้าศูนย์สาม มีทั้งหมดสามแบบนะครับ แบบนี้นะครับเขาเรียกสี่สีเปีย สี่สีเปียหมายถึง องค์ของหลวงพ่อแดงออกเหลืองๆ เห็นไหมครับ แล้วแบบที่สองนะครับ คือสี่สีเปีย ฉากด้านล่างครับ เป็นสีฟ้า หรือฉากด้านล่างเป็นสีเขียว มีสองสีนะครับ สีฟ้ากับสีเขียว อ่า สีสีเปียแบบนี้ ฉากหลังเป็นสีขาว แล้วแบบที่สามนะครับ มีทั้งหมดสามแบบนะครับ แบบที่สามคือขาวดำ ขาวดำนี่คือจะขาวดำทั้งหมด ไม่มีสี แล้วจำไว้นะผม รูปรุ่นแรกปีศูนย์สามนะครับ ด้านล่างนะครับ จะต้องเป็นรูปแบบนี้ครับ เป็นรูปหลวงพ่อแดงนะครับ ที่นั่งคุกเข่า เห็นไหมครับ นั่งคุกเข่า แล้วรูปรุ่นนี้นะครับ ถ้าลองว่าออกจากวัดจะเรียบแบบนี้ จะเรียบด้านล่างเรียบ ด้านหน้านูน อ่า แล้วก็จะเอากาวสองหน้าแผ่นเล็กๆติดอยู่ตรงกลาง ติดอยู่ตรงกลางเพื่อจะให้รูปสองรูปเนี่ยติดกันไม่หลุด นี่นะครับ ไม่หลุด แล้วรูปรุ่นนี้นะผม ได้รับความนิยมมานานมาก เพราะเป็นรุ่นแรก เกเยอะมาก แล้วก็เกดีมาก แต่ถ้าลองว่าสมมติเราดูให้ละเอียด เราศึกษาให้จริง รับรองว่าไม่โดนครับผม วิธีการดูครับผมดูไม่ยาก จุดแรกครับผม จุดที่จะต้องมีนะผมจำไว้นะครับ รูปทุกรูปของท่านที่ต้องมีนะผม คือขีดที่หูครับ เห็นไหมครับนี่ อ่า เห็นขีดที่หูไหมครับ ขีดที่หูครับเป็นขีดสีขาว ขีดนี้เกิดจากฟิล์มครับ อ่า ฟิล์มเป็นรอยครับ เลยทำให้รูปทุกรูปที่ออกมา เป็นรอยขีดแบบนี้ทุกรูปจำไว้นะผม อ่า เห็นไหมครับ แล้วรูป รูปที่แท้นะครับผม ขีดจะต้องชัด เห็นไหมครับ ขีดต้องชัด แล้วเห็นไหมครับ ดวงตาของท่านมีแววตาครับ นี่ดวงตาของท่านนะครับ มีแววตา แล้วปากของท่านนะครับ จะออกสีดำๆ แล้วเส้นคอนะครับ เห็นไหมครับ เส้นคอจะคม แล้วก็เห็นเม็ดกระเดือกลางๆ เส้นจีวรครับ คมชัด อ่า แล้วก็สีนะครับ เห็นไหมครับ นี่ เห็นไหมครับ สีครับ สีจะออกแบบมีสีเขียว แล้วก็มีสีเหลือง แล้วรูปด้านหลังนะครับ รูปด้านหลังนี่ เห็นไหมครับ เป็นรูปคุกเข่าครับ เป็นรูปคุกเข่าของท่าน นี่นะครับ เห็นไหมครับ จำไว้นะครับ นี่ เอาง่ายๆผม คือเป็นรูปที่ล้างจากฟิล์ม แล้วก็เอามาอัด ถ้าลองว่าเป็นรูปที่ก๊อปไปจากรูปอีกทีหนึ่งอันนั้นคือของเก๊ แล้วก็อีกอย่างนึงผมที่ต้องจำคือ รูปของท่านนะครับ จะมีจานทุกรูป จะจานหนักจานเบาจานน้อยจานมากยังไงก็ต้องมี บางรูปนะครับจานด้วยดินสอจะจานนิดเดียวแต่แข็งอาจจะไม่เห็น แต่บางรูปจานด้วยปากกาอย่างเงี้ยเห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับนี่เวลาตะแคงปุ๊บจะเห็นรอยนูนเห็นไหมครับรอยนูนเป็นยัน นี่ท่านจานจากรูปด้านนี้ เห็นไหมครับมันก็จะเลยจะมาหนูด้านนี้ จะไม่หนูด้านนี้นะผมจำไว้นะครับจะไม่หนูด้านนี้จะต้องหนูเฉพาะรูปด้านนี้เท่านั้นนะผม นี่นะครับ อ่าเห็นไหมครับจำให้แม่นนะครับศึกษาก่อนสะสมนะครับดูความคมดูความ ธรรมชาติของสี จำไว้นะครับผมเกเยอะเกดีแล้วเกมานานแล้วศึกษาก่อนสะสมนะครับวันนี้ขออนุญาตไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม